วิชาโฮมรูมของที่บ้านเราตอนเช้าตัดเล็บกับ ตรวจงานว่าส่งหรือยังฟ้าเห็นหิ้วไป3-4 วันหิ้วไปหิ้วมาไม่เห็นส่งสักที
ยังทำไม่เสร็จ
นี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
นี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
หนูต้องเขียนกลอนเพิ่มอีกตั้งหลายกลอนแต่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ต้องส่งแต่ทำไมถึงหนูยังไม่ทำเพราะว่าหนูจะมารอทำพร้อมเพื่อน
แล้วจะทันไหม
เพื่อ
ทันก็เพราะว่าวันนี้ไม่มีค่าภาษาไทยแต่ให้ส่งได้ทั้งวันจะส่งตอนไหนก็ได้
ไม่
แล้วแก้วจะทำตอนไหน
หนูไปทำตอนเที่ยงกับเพื่อนก็ได้
ฟ้ากลัวมันเปียกฝนแล้วมันหาย
ไม่เปลี่ยนหนูนะหนูรักษานะ
ใช่ เนี่ย หิ้วมากี่วันแล้วติ๊ก
ดูถุงหิ้วเลย
หิ้วมากี่วันแล้วแก้ว
ที่ไม่กี่วันละ
2-3 วัน
3 วันแล้วเมื่อวานก็หิ้วลุยฝน
อ่ะทุกคนมีใครเรียนเหมือนRoyKaewไหมคะลีลาศภูเขาทอง เป็นไงเพื่อนๆสวยไหมคะ
อันนี้RoyKaewทำเองไม่ให้ป้าช่วยเลยนะ
วันนี้ขอให้ได้ส่ง
สาธุ
ไป ขอให้ได้ส่ง หิ้วมา3 วันแล้ว
เนี่ยหิ้วทั้งวันอย่างเงี้ยแต่เราก็นึกว่าหิ้วถุงไปไหน
หิ้วไปแล้วก็หิ้วกลับ
นึกว่า